สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ มาร์ค ลอเรนสันเชื่อว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่และนักเตะตัวจริงในยุคของเจอร์เก้นคล็อปอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งทีม มาร์ค ลอเรนสันนะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าสโมสรลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งสำคัญ โดยนักเตะที่กำลังจะย้ายเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอ สล็อตนั้นจะเริ่มต้นมีให้เห็นกันอย่างชัดเจนในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้และลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งสำคัญสำหรับผู้เล่นทีมตัวจริงในฤดูกาลหน้า พร้อมเชื่อว่านักเตะที่เป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลที่ได้รับการส่งต่อมาจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะเหลือไม่ถึงครึ่งทีมเมื่อฤดูกาลหน้าเริ่มต้นขึ้น ตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับเพิ่งจะคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่ในยุคของอาร์เนอ สล็อตเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้เพียงแค่สองรายเท่านั้นนั่นก็คือในรายของฟาเรดิโกเคียซ่าจากยูเวนตุสและจอร์จี้มามาดาชิวรีผู้รักษาประตูของไอ้ข้างคาวบาเลนเซียในขณะที่สถานการณ์การต่อสัญญาชุดใหม่ของผู้เล่นตัวหลักของทีมอย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเวอร์จิลฟานไดและโมเมดซาลาก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งนั้นซึ่งนั่นทำให้ในตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างก็กำลังรู้สึกเป็นกังวลใจว่ามีโอกาสไม่น้อยเลยทีเดียวที่ผู้เล่นทั้งสามรายนี้จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไปพร้อมๆกัน โดยมาร์ค ลอเรนสันกล่าวว่าผมรู้สึกแบบนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่านี่คือฤดูกาลที่อาร์เนอ สล็อตเอาไว้ใช้สำหรับการประเมินความสามารถของผู้เล่นที่ได้รับการสืบทอดมาจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปผมเชื่อว่าผู้จัดการทีมรายนี้ที่มีทีมของเขาต้องการอยู่ในใจอยู่แล้วและตัวของเขานั้นก็กำลังเริ่มต้นที่จะซื้อนักเตะที่ตัวของเขานั้นต้องการเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้และในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนน่าจะกำลังเฝ้ารอการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในยุคของกุนซือรายนี้ว่าจะคว้าตัวผู้เล่นคนไหนเข้าสู่ทีมได้บ้างและโฉมหน้าไลน์อัพของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าจะมีออกมาให้เห็นในรูปแบบใด แน่นอนว่าผมอยากเห็นแอนโทนี กอร์ดอนย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเขาเป็นปีกที่เก่งมากๆและมีความเร็วสูงเขาเหมาะสมที่จะเป็นผู้เล่นยุคใหม่ของลิเวอร์พูลแต่ถึงกระนั้นผมก็เข้าใจดีว่านักเตะรายนี้นั้นมีโอกาสน้อยมากที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะยอมปล่อยตัวออกจากทีมดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้ ในความคิดของผมแล้วนั้นนักเตะลิเวอร์พูลในชุดนี้ที่รับการสืบทอดมาต่อจากเจอร์เก้นคล็อปนั้นถือได้ว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมแต่ก็มีผู้เล่นหลายตำแหน่งที่มีนักเตะอายุเกิน สามสิบ ปีลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งผมมองว่าอาร์เนอ สล็อตจะไม่ใช้ทีมคนแก่ในฤดูกาลหน้าและจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมในหลายๆตำแหน่งอย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มีอลิซงเบเกอร์เป็นมือหนึ่งนั้นอาจจะถูกแทนที่ด้วยจอร์จี้มามาดาชิวลีในขณะที่ตำแหน่งแบ็คขวานั้นมีโอกาสสูงที่เทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัว ดังนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของคอนเนอร์ บลัสลีย์ที่จะก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงของทีมในส่วนของตำแหน่งแบ็คซ้ายนั้นแอนดี้โรเบอร์สันที่ตอนนี้มีอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนั้นฤดูกาลหน้าเขาอาจจะถูกทดแทนด้วยผู้เล่นรายใหม่รวมไปถึงตำแหน่งของเวอร์จิล ฟานไดค์และโมเมดซาลาห์นั่นก็อาจจะถูกแทนที่ด้วยผู้เล่นรายใหม่ด้วยเช่นเดียวกันและเมื่อนับรวมคร่าวๆแล้วแล้วก็เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลหน้าประมาณ ห้า ตำแหน่งแล้วและผมก็เชื่อมั่นว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้อีก ดังนั้นผมจะไม่แปลกใจอะไรเลยถ้าหากว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนผู้เล่นใหม่แบบยกชุดจนทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากนั้นอาจจะตกใจกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะฮะ จอร์จี้มามาร์ดาชิวีให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อในบ้านเกิดว่าเขาพร้อมแล้วที่จะแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งแข่งกับอาลีซุงเบเกอร์ จอร์จี้มามาร์ดาชิวิลีนะครับผู้รักษาประตูมือเก่าจากสโมสรบาเลนเซียที่หงส์แดงลิเวอร์พูลเพิ่งจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้าสู่ทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับและได้ทำการปล่อยตัวให้กับบาเลนเซียต้นสังกัดของเขานั้นยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลและจะกลับมารายงานตัวที่ลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และก็ดูว่าความท้าทายครั้งสำคัญที่สุดของจอร์จี้มามาร์ดาชิวิลีในตอนนี้ก็คือการแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลไปจากอาลีซงเบเกอร์ให้ได้ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้นั้นกำลังเตรียมที่จะทำเมื่อเดินทางมาถึงลิเวอร์พูลนะฮะโดยณตอนนี้นะครับถือได้ว่าไม่มีใครสามารถแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวจริงไปจากอาลีซงเบเกอร์ได้แม้ว่าณตอนนี้ผู้รักษาประตูชาวบราซิลรายนี้จะมีอาการบาดเจ็บรบกวนและต้องพักรักษาตัวที่ไม่ต่ำกว่า หก สัปดาห์แต่ทว่าลิเวอร์พูลนั้นยังมีผู้รักษาประตูมือสองที่ไว้ใจได้อย่างเควินเคลเลเฮอร์อยู่ภายในทีมดังนั้นจึงถือได้ว่านี่อาจจะเป็นงานหนักของจอร์จี้มามาร์ดาชิวิลีกับการแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ล่าสุดทางด้านของจอร์จี้มามาร์ดาชิวิลีที่ในตอนนี้กลับไปรับใช้ทีมชาติจอร์เจียในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดกับทางด้านของ First Channel ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ชื่อดังของจอร์เจียโดยเขากล่าวว่า ตัวผมมีความมั่นใจถึงอนาคตของผมที่ลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรผมรู้สึกสนใจโปรเจกต์ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากในตอนที่พวกเขานำมาเสนอให้กับตัวของผมได้รับทราบในตอนที่พวกเขาเข้ามาเจรจาพูดคุยเพื่อเซ็นสัญญากับผมมันเป็นแผนงานที่ดีมากและผมก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับแผนงานแห่งอนาคตของลิเวอร์พูลในครั้งนี้และเมื่อถูกถามว่าจะต้องปรับตัวอย่างไรและมีความมั่นใจมากแค่ไหนในการแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลที่จะแข่งกับอาลีซงเบเกอร์ทางด้านของจอร์จี้มามาร์คดาชิวลี่ก็ตอบกลับมาทันทีว่า ผมพร้อมที่จะสู้เพื่อตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวจริงของลิเวอร์พูลผมรู้ดีว่าผมกำลังที่จะต้องต่อสู้กับผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกคนปัจจุบันผมมีความมั่นใจพอสมควรผมรู้ก่อนหน้านี้แล้วว่าผมจะต้องพบเจอกับอะไรเพราะถ้าผมไม่มีความมั่นใจผมก็คงจะไม่ตัดสินใจเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลโดยเชื่อว่าทางลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเตรียมที่จะปล่อยตัวเควินเคลเฮอร์ออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยให้จอร์จี้มามาร์ดาชิลลี่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือสองของทีมและแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งแข่งกับอลิซงเบเกอร์แบบเต็มตัวในฤดูกาลหน้านะครับ ด่วนสื่อสเปนประโคมข่าวใหญ่ลิเวอร์พูลกำลังเร่งเจรจาคว้าตัวโลอิกบาเดเข้าสู่ทีมในฐานะตัวแทนของเวอร์จิล ฟานไดค์ มีรายงานอัปเดตข่าวใหม่ล่าสุดนะครับจากฝั่งของสเปนเมื่อมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับกำลังเร่งพิจารณาคว้าตัวโลอิกบาเดกองหลังตัวเก่งจากสโมสรเซบีย่าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หลังจากที่มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาชุดใหม่กับเวอร์จิล ฟานไดค์เพราะมีการเรียกร้องข้อเสนอสำหรับการต่อสัญญาชุดใหม่ที่มากจนเกินไปและทางลิเวอร์พูลก็มองว่าการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ที่มีอายุน้อยและมีเงินเดือนที่ไม่สูงมากนักนั้นน่าจะเป็นทางออกที่คุ้มค่ากับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับฟานไดค์ โดยรายงานนี้นะครับล่าสุดมาจากมุนโดเดปอร์ติโวสื่อชื่อดังในประเทศสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแสดงความสนใจในตัวของโลอิกบาเดกองหลังของเซบีย่าเป็นอย่างมากและที่ผ่านมานั้นทางลิเวอร์พูลก็ได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปซุ่มดูฟอร์มการเล่นของกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้มาแล้วตั้งหลายครั้ง และถือได้ว่าฟอร์มการเล่นของผู้เล่นรายนี้ประทับใจทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากคาดการณ์ว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนในเร็วนี้ออกมาให้เห็นกันในเร็วๆนี้ และจากรายงานข่าวล่าสุดนะครับที่มีออกมานั้นก็ระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังตัดสินใจที่จะคว้าตัวโลอิกบาเดเข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของเวอร์จิล ฟานไดค์ที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้คาดการณ์ว่าทางสโมสรเซบีย่านั้นก็พร้อมที่จะปล่อยตัวกองหลังรายนี้ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันถ้าหากได้ค่าตัวที่เหมาะสม โดยคาดการณ์ว่าค่าตัวที่เป็นไปได้ในการย้ายทีมของโลอิกบาเดนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นราคาค่าตัวที่ถูกมากๆนะครับและลิเวอร์พูลนั้นก็ชื่นชอบนักเตะที่มีค่าตัวไม่แพงเหมือนกับเดียวนี้เป็นอย่างมาก โดยกองหลังในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นั้นเคยย้ายจากสโมสรรันทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสมาค้าแข่งกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยสัญญายืมตัวแต่ตัวของเขานั้นกลับไม่ได้รับความไว้วางใจจากทีมเจ้าบ่าจนทำให้ทั้งสองสโมสรตัดสินใจร่วมกันในการยกเลิกสัญญายืมตัวในที่สุดจากนั้นโลอิกบาเดก็ตัดสินใจ ย้ายไปร่วมทีมเซบีย่าแบบยืมตัวและเซ็นสัญญาถาวรในที่สุดและสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมได้ในฤดูกาลนี้จนตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในที่สุดดังนั้นต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวโลอิกบาเดเข้าสู่ทีมได้ตามที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่ในเวลานี้หรือไม่นะฮะ ห้าสิ่งที่ลิเวอร์พูลและ เอฟ เอส จี ต้องทำให้ได้ก่อนพักเบรกทีมชาติครั้งต่อไป แม้ช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคมเพิ่งจะจบลงไปแต่แฟนๆลิเวอร์พูลคงต้องทำใจเพราะอีกไม่ถึงสี่สัปดาห์ข้างหน้าก็จะถึงช่วงพักเบรกทีมชาติอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนซึ่งแน่นอนว่าสร้างความหงุดหงิดใจให้กับอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมไม่น้อยเพราะลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง เก็บชัยชนะได้ถึงเก้าจากสิบนัดแรก แต่ก่อนที่จะถึงช่วงพักเบรกในเดือนพฤศจิกายนลิเวอร์พูลยังมีคิวลงสนามอีกถึงเจ็ดเกมในสามรายการทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพซึ่งก็ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับทั้งนักเตะและทีมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ เอฟ เอส จี หรือ Fairway Sport Group กลุ่มเจ้าของทีมที่กำลังเผชิญกับแรงกดดันจากแฟนบอล วันนี้ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ได้วิเคราะห์ห้าสิ่งที่ ลิเวอร์พูล และ เอฟ เอส จี จะต้องทำให้ได้ก่อนพักเบรกทีมชาติครั้งต่อไปมีดังนี้ หนึ่ง เร่งเจรจาสัญญาสามแข้งหลัก สถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของสามนักเตะตัวหลักอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์โน เวอร์จิล ฟานไดค์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยังคงไม่มีความคืบหน้าซึ่งสร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลเนื่องจากทั้งสามคนจะสามารถเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างประเทศได้อีกในสองเดือนข้างหน้ายิ่งมีข่าวลือว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจในตัวเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนยิ่งทำให้ เอฟ เอส จี ต้องเร่งมือในการเจรจาโดยเร็วที่สุด แม้จะไม่ได้คาดหวังว่าทั้งสามคนจะต่อสัญญาก่อนพักเบรกแต่ เอฟ เอส จี จำเป็นต้องแสดงให้เห็นถึงความคืบหน้าเพราะหากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อไปจนถึงเดือนมกราคมอาจส่งผลกระทบต่อสมาธิของนักเตะและอาจทำให้ทีมเสียเปรียบในการเจรจา สอง ฮาวิเลียดฟิตกลับมาลงสนาม ฮาวิเลียดกองกลางดาวรุ่งได้รับบาดเจ็บกระดูกเท้าแตกจากการลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อเดือนที่แล้วแต่ล่าสุดก็มีภาพเขาเข้ารักษาการฟื้นฟูสภาพร่างกายที่สนามซ้อมซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีคาดว่าเขาจะกลับมาได้และลงสนามได้อีกครั้งในเร็วๆนี้โดยในเกมคาราบาวคัพกับไบรตันในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีและเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญของทีมลิเวอร์พูลในช่วงโปรแกรมหนักก่อนพักเบรก สาม ฟาเดริโก เคียซ่าหายเจ็บกลับมา ฟาเดริโก เคียซ่าปีกตัวใหม่พลาดลงสนามสองเกมหลังสุดเนื่องจากมีการบาดเจ็บซึ่งสร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลเพราะเขามีประวัติอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่รุนแรงและน่าจะกลับมาลงสนามได้ในเร็วๆนี้ สี่ จาเรลคอนซาได้โอกาสลงสนามที่มากขึ้น อิบราฮิมาโกนาเต้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์แต่เขามีประวัติอาการบาดเจ็บและการลงเล่นอย่างต่อเนื่องอาจทำให้มีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บดังนั้นอาร์เนอร์สล็อตควรหาโอกาสให้จาเรลคอนซาเซนเตอร์แบ็กในวัยยี่สิบปีได้ลงเล่นมากขึ้นเพื่อแบ่งเบาภาระของโกนาเต้และเป็นการพัฒนาฝีเท้าของคอนซาไปได้ด้วยในตัว ห้า โดมินิก โซบอสไลเพิ่มประสิทธิภาพการทำประตู อาร์เนอร์สล็อตต้องการให้โดมินิก โซบอสไลกองกลางตัวรุกยิงประตูให้ได้มากกว่านี้หลังจากที่เขายิงได้เพียงแค่ลูกเดียวในฤดูกาลนี้ แม้ว่าโซบอสไลจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกของลิเวอร์พูล และสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่การทำประตูได้เองนั้นจะช่วยเพิ่มมิติในเกมรุกของลิเวอร์พูลให้หลากหลายยิ่งขึ้น การรักษาฟอร์มการเล่นและการเก็บชัยชนะต่อไปลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ยังมีบททดสอบที่ยากรออยู่ข้างหน้าทั้งเกมพรีเมียร์ลีกกับทีมใหญ่อย่างเชลซี อาร์เซนอล ไบรตัน และแอสตันวิลล่ารวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอาร์บาเลซิกและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดังนั้นการรักษาฟอร์มการเล่นและเก็บชัยชนะต่อไปจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหากลิเวอร์พูลทำได้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ เราปิดท้ายกันที่รู้ว่าเก่งมานานแล้วนายเกลสมันแฮปปี้กับกราเฟนแบกหลังแจ้งเกิดกับหงแดง จูเลียนนาเกลสมันนะครับอดีตเจ้านายใหญ่ของไบเยิร์นมิวนิกมีความสุขที่ได้เห็นไรอันสกราเฟนแบกกลับมาแจ้งเกิดเต็มตัวในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ นาเกลสมันนั้นเคยทำงานกับอดีตแข้งอาจักรที่สมัยยังคุมทีมไบเยิร์นมิวนิกเมื่อสองปีก่อนซึ่งตอนนั้นกราเฟนแบกเองยังเป็นแค่ตัวเลือกรองจาก เลออน กอเลสกาและโจโชคิมมิดในแดนกลาง อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้กราเฟนแบกกลับมาแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลอีกครั้ง เมื่อเขารับบทบาทกองกลางหมายเลขหกและกลายเป็นกำลังสำคัญของอาร์เนอร์สล็อตที่ลิเวอร์พูล ผมเพิ่งได้รับหน้าที่เป็นโค้ชของไบเยิร์นมิวนิกและมีนักเตะทีมชาติเยอรมนีสองคนนั้นก็คือเลออน สกอเลสกาและโจโชคิมมิดซึ่งผมไม่สามารถมองข้ามพวกเขาไปได้จริงๆนาเกลสมันที่ปัจจุบันคุมทีมชาติเยอรมนีกล่าวถึงการตัดสินใจในช่วงเวลานั้นที่เขายังคุมทีมเสือใต้อยู่ นั่นเป็นเรื่องยากสำหรับไรอันเพราะเขาเคยชินกับการเป็นผู้เล่นประจำของทีมอาแจ็กซ์การเริ่มต้นของเขากับบาเยิร์นไม่ได้สมบูรณ์แบบนัก แต่คุณสามารถเห็นพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมของเขาได้การที่เขาทำได้ดีในตอนนี้มันไม่ได้ทำให้ผมประหลาดใจเลย มันอยู่ที่นั่นและตอนนี้มันก็กำลังออกมาที่ลิเวอร์พูลและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ผมมีความสุขกับเขาไรอันเป็นเด็กดีและฉลาด นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ สิบหก ตุลาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ